นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติตัปโปสปัสสิโน ตีติณบัดนี้ จะได้อธิบายในขันติ คือความอดทน ให้เราทุกคนจงคิดนึก ในทำการงานใดๆไม่ว่าทางโลกและทางธรรม ต้องมีขันติความอดทนตลอดไป จึงได้สำเร็จเป็นผลประโยชน์ของตน ในชีวิตที่ตนของตนทำไป เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่มีขันติ อันนั้นเรียกว่า เลาะและเหลวไหล ไม่ได้อะไรเป็นหลักเป็นฐานประการใดๆไม่ได้รับผลประโยชน์ สำเร็จสมความปรารถนาของตนประการใด เดี๋ยวนี้ตัวของเราทุกๆคน ความเจตนา หนึ่งขอให้ข้ามีความสุขความสบาย ในการเกิดมาในโลก สองให้ตัวของข้านั่นเอง ได้สำเร็จมรรคผลต่อไปภายข้างหน้า อันนี้ละเรียกว่า ความเจตนานั้นถูกต้องดี แต่การขันติของตนความอดทน ที่จะทำให้ถูกต้อง ในความเจตนาของตนนั้น มันไม่สำเร็จ มันไม่มีขันติ มันไม่อดทน มันไม่ใช่ปัญญา ใช้แต่ความอยากอย่างเดียว ไม่ได้กินแล้วก็เลยอย่าเลิกไม่เอา อันนี้นะเพิ่นเรียกว่าไม่มีขันติ ธรรมดาที่เรา สะสมสมบัติความดี คือบุญกุศลและธรรมะ องค์ญาณทั้งหลาย มันต้องเป็นคนผู้อดทนขันติตลอดไปเป็นนิจ จิตของตนจึงตั้งอยู่ได้ จิตจะตั้งอยู่ได้ ต้องอาศัยบุญกุศล บุญกุศลที่จะเกิดขึ้นได้ ต้องมีขันติ มีขันติแล้ว ต้องมีปัญญาพิจารณาว่าความดีชั่วประการใดๆ มี ปัญญาแล้ว ยังมีศรัทธาอีกความเชื่อ มั่นคงถาวรตั้งจิตตั้งใจยืนอยู่ตลอดเป็นนิจ ในสิ่งที่ตนของตนนั่นเอง ที่จะทำให้สำเร็จสมความปรารถนา อันนี้เพิ่นเรียกว่า บุคคลผู้มีขันติตั้งใจของตนแล้ว เป็นผลประโยชน์ในชีวิตนี้ในชีวิตหน้า ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่า ขันตินี้ แปลว่า อันสิ่งที่มันขัดข้อง หนึ่งความเกียจคร้าน สองตนของตนนั้นอ้างโน่นอ้างนี้ ไม่มีขันติอดทน ตั้งใจของตน ธรรมดาทำสมบัติความดีประการใดๆเพิ่นเรียกว่าทำเป็นกิจวัตร คำว่ากิจวัตร แปลว่าทำอยู่เป็นนิจ ในชีวิตของตน ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ทำไปอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นนิจ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่าคือขันติ ความอดทน ทำอยู่อย่างนั้นตลอดไป กิจวัตรอันนั้นเพิ่นว่าทำเป็นนิจ กิจวัตรอันนั้นเพิ่นว่าไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เราเคยไหว้พระอยู่ทุกวันเช้าเย็น ก็ต้องไหว้พระเช้าเย็นอยู่ทุกวัน เราเคยมีศีลห้า เราก็ให้มีศีลห้าอยู่ตลอดกันไป ตัวเราเคยเจริญพิจารณา ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย สังขารร่างกายอันนี้ แปลว่ามันไม่แน่นอนยั่งยืนถาวรประการใด เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาเป็นประจำของตน จึงเรียกชื่อว่าขันติความอดทน วิริยะความเพียรพยายามทำอยู่เสมอเป็นนิจตลอดไป หิริคือความละอาย โอตตัปปะความสะดุ้งกลัวแก่บาปทางกายทางวาจาทางใจ ทางวัตถุเข้าของอะไรไม่ให้เกิดเป็นบาปให้ที่ตัวของเรา อันนี้เพิ่นเรียกว่า หิรินะความละอาย สิ่งที่เป็นบาป เราไม่ทำ โอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวแก่บาปทางกายทางวาจาทางใจ ทางวัตถุเข้าของประการใดๆไม่ให้เป็นมลทิน ไม่ให้เป็นบาป ไม่ให้เป็นอกุศล ไม่ให้เป็นความชั่ว ไม่ให้เป็นอันที่ความมัวหมองให้แก่จิตของตน บุคคลผู้ฝึกฝน บุคคลผู้ตั้งใจอยู่อย่างนี้ตลอดไป บุคคลผู้ทำอย่างนี้ บุคคลนี้แปลว่าได้รับผล ในชีวิตนี้ชีวิตหน้า รับผลความสุข รับผลความสบาย เป็นมนุษย์และเป็นเทวดาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดไปสิ่งนี้ อันนี้แปลว่าชีวิตที่เกิดมา เพิ่มแต่ความดีไม่เพิ่มความชั่ว ในจิตของตน ธรรมดาร่างกายอันนี้ ของสำหรับ จิตเป็นผู้ใช้ จะเกิดความดีจิตก็ใช้ร่างกายอันนี้ จะเกิดความชั่วก็ต้องใช้ร่างกายอันนี้ นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตนของตน ให้เป็นคนอดทน ต้องทำความดีตลอดไปในชีวิตของตน จึงจะเป็นนิสัยเป็นปัจจัย ติดตามนำตัวของเราตลอดกันไป อันนี้เป็นว่าฝึกฝนเป็นนิสัยของตนตลอดไป เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดอ่านให้ดี ในชีวิตของตน เราไม่ฝึกฝน ไม่มีใครฝึกฝนให้เรา เราไม่ละเว้น ไม่มีใครจะละเว้นให้เรา เราไม่ตั้งใจ ไม่มีใครจะมาตั้งใจให้เรา เราต้องรู้เอง เราต้องรู้จักเอง เราต้องเข้าใจเองว่าอันนี้เป็นบุญ อันนี้เป็นบาป เราต้องคิดอ่านต้องรู้จักภาวะ ในชีวิตของตน จึงได้ขึ้นชื่อว่า มนุษย์เทวะ ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดา เกิดชีวิตใดตนของตนฝึกฝน นิสัยปัจจัย ให้ใจของเราเป็นเทวดาตลอดกันไป จึงได้ขึ้นชื่อว่า ตัวของเราจากมนุษย์ก็ไปเป็นเทวดา จากเทวดาก็มาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ อันนี้ละโลก โลกนี้มันมีอยู่อย่างนี้ตลอดไป มีเกิดกับตาย เป็นเทวดาเกิดขึ้นมาแล้ว หมดอายุก็ต้องหลุดลงมาเกิดในโลก เป็นมนุษย์แล้ว หมดอายุก็ต้องไป หาพิภพ ที่ความสุขของตนต่อไป อันความสุขจะเกิดนั้น ตนของตนเป็นคนมีปัญญา เป็นคนมีขันติความอดทน เป็นคนมีวิริยะความเพียร พยายามทำความดีตลอดไปเป็นนิจ ให้เราทุกคนจงคิดจงอ่านจงพินิจจงพิจารณา จงเข้าใจ ในชีวิตที่การเกิดมาในโลก โลกอันนี้ มีเกิดก็มีตาย โลกอันนี้ มีดีกับมีชั่ว โลกอันนี้มีบุญกับมีบาป โลกอันนี้ แปลว่า มีความสุขและมีความทุกข์ ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ตัวของเราที่มาเกิดในโลก โลกอันนี้ เป็นโลกที่สะสมความดี เป็นโลกที่สะสมความชั่ว บุคคลมัวหมองแล้ว บุคคลนั้นต้องสะสมแต่สิ่งความชั่ว คือบาปกรรมใดๆตลอดกันไปในชีวิตของตน โลกอันนี้ บุคคลผู้มีปัญญาฝึกฝนกันมาแต่อเนกชาติ เขาต้องละเว้นสิ่งความชั่ว สะสมแต่ความดีคือบุญกุศลและธรรมะ ให้แก่จิตของตนได้รับผลอยู่ตลอดกันไป จึงได้ขึ้นชื่อว่า เกิดในโลก โลกที่พักผ่อนคือโลกสวรรค์ โลกที่คือทำการงานก็คือโลกมนุษย์นี่เอง นี่ให้เราทุกคน โลกนรก ไม่ได้รับผลอะไร มีแต่สวยความทุกข์ ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานลงไปถึงตกนรก อันนี้เพิ่นเรียกโลกนรก โลกสวรรค์แปลว่าความสุข ที่เขาเสวย มีความสุขความสำราญตลอดไป พักผ่อนนานแล้วก็ลงมาเกิดเมืองมนุษย์ <coughs> เมืองมนุษย์นี้ มันก็มีปัญญาความฉลาด มีความคิดความอ่าน อะไรที่จะเป็นบุญที่จะเป็นบาป ที่จะเป็นความดีและความชั่วประการใด บุคคลนั้นเขาต้องใช้ปัญญาคิดอ่านแก้ไขอยู่เสมอ ในชีวิตของตน บุคคลเช่นนี้ ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาตลอดไปเป็นนิจ ไม่ใช่ร่างกายนี้เป็นมนุษย์ใจเป็นเปรต อันนั้นแปลว่าไม่ได้คิดได้อ่านอะไรทุกอย่าง เพิ่มแต่ความชั่วให้แก่จิตของตนตลอดไปเป็นนิจ จึงนี่คือชื่อว่ามนุษย์เปโต ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจมันเป็นเปรต นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน ผู้ที่ไม่คิดอ่านอะไรทุกอย่าง อยู่ไปกินไปรับไปนอนไปตื่นมาไป อันนั้นมนุษย์ปิศาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ความดีไม่เกิดความชั่วไม่เกิด มีแต่ความมืดตลอดไปสิ่งนี้ ตายแล้วหน้าที่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน สัตว์ในโลกทั้งหลาย อยู่ที่มันเป็นตัวใหญ่แล้วในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ปลาในน้ำ สัตว์ในบนบก ประการใดๆเขาเคยเป็นมนุษย์กันมา แต่เป็นมนุษย์แล้วไม่คิดไม่อ่าน ไม่แต่เรื่องการกินกับเรื่องการหา แล้วก็เรื่องการที่ตนของตนทุกผลจะหาอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นนิจ อันนั้นเรียกว่านิสัยปัจจัยความชั่ว ครอบงำใจของตนตลอดเป็นนิจ ไม่ได้รับผลความดีประการใดๆในชีวิตของตน ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ ได้มาเกิดแล้วได้พบปะพุทธศาสนา <coughs> พุทธศาสนามันเป็นสมบัติ ของบุคคลผู้มีปัญญา บุคคลผู้รู้จักภาวะว่าอันนี้สมบัติดีที่สุด หนึ่งเป็นมนุษย์มีความสุข สองเป็นเทวดามีความสุข ไม่มีความทุกข์ใดๆผู้ที่ตั้งใจรักษาพุทธศาสนาธรรมะของพุทธะที่ได้วางไว้แล้วในโลก ตัวของเราให้คิดอ่านพิจารณาอย่าถือว่าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเสรีอยากกินอย่างไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำ อยากไปอะไรก็ไป อยากทำอะไรเรื่องอะไรก็ไป ไม่ได้คิดอ่านว่าบุญบาปประการใดๆ อันนั้นเพิ่นเรียกว่า ไม่มีพระพุทธในใจไม่มีพระธรรมในใจไม่มีพระสงฆ์ในใจ ไม่มีธรรมะในใจไม่มีบุญกุศลในใจ ไม่มีความละอายในใจ ไม่มีความดีอะไรในใจมีแต่เรื่องความชั่วอยู่ในใจของตนตลอดใจ ใจของตนก็มีหน้าที่เพิ่มแต่ของที่เป็นมลทิน ให้แก่ใจของตนก็มืดไปอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นนิจ อันนั้นให้เราคิดอ่านในตัวของเรา บุคคลที่ไปตกนรกพุทธเจ้าได้วางไว้แล้วพระธรรมของพุทธะได้ชี้บอกไปแล้วบุคคลที่ไปนรกนรกมันสำหรับ ของคนที่ทำความชั่ว สวรรค์มันเป็นของที่ คนที่ทำความดีไปพักผ่อน นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของ ตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ กินเพื่อประโยชน์อะไรก็แก้เวทนา นอนก็แก้เวทนาเดินไปมาก็แก้เวทนา หลับก็เวทแก้เวทนาถ่ายก็แก้เวทนา โยกย้ายไปมาก็แก้เวทนาร่างกายอันนี้ ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ พุทธองค์พ้นได้วางไว้ว่าอิทธิบาทสี่ ยืนเดินนั่งนอน แปลว่าบริหารร่างกายอันนี้ ไปเป็นวันเป็นวันตลอดไปเป็นนิจอันนี้ได้ให้เราทุกคนจงคิดในชีวิตของตน อย่าได้พมพากันเมา ความลุ่มหลงความงมงายความมืด อันนั้นมันเป็นหนทางนรกนะให้คิดอ่านให้ดี ในชีวิตของตนเดี๋ยวนี้ได้มาเกิดพบปะธรรมะของพุทธะที่บอกที่แล้วหนทางดีหนทางชั่วประการใด อันนี้ละที่อาตมาเตือนญาติพี่น้องทุกคนในขันติคือความอดทน วิริยะความเพียรละเว้น ทิ้งความชั่วใดๆในใจของตน จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้เกิดมาได้สะสมความดีเพิ่มเติมบารมีของตน กว่าพวกเราจะได้สำเร็จผลไม่ใช่ได้ง่ายง่าย มันเป็นของยากหนักหนาที่สุด ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนตลอดไป จึงจะได้ขึ้นตัวตัวของเราจะได้พบปะพระพุทธเจ้าบัณฑิตใดๆที่มาเกิดในโลกที่อาตมาได้เตือนในขันติพอสมควรกับกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนีอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกา วันวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทา อายุวันโนสุขังพลัง ยัตดานิจงหิกลวยาธา